สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราเดินทางมาถึงวันนี้นะครับวันสุดท้ายนะครับของปีพุทธศักราช 2565 กันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวดีๆเราเก็บเอาไว้นะครับที่ผ่านมาแต่อะไรที่ไม่ดีเราเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่องเช่นเคยครับและในช่วงนี้เราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
การช่วยเหลือกันในสังคมนะครับถือว่ามีความจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีความสามารถก็ควรที่จะมีการช่วยเหลือและผลักดันให้ผู้ที่ด้อยโอกาสนั้นได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับและในช่วงนี้วิถีมุสลิมไทยผมจะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงรายเพื่อไปดูกิจกรรมของการช่วยเหลือสังคมที่นั่นครับ
ทางเรานั้นได้ให้การดูแลเด็กชนเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆเราให้การศึกษาเราให้อาหารการกินมีทั้งเด็กทั้งกำพร้าเป็นเด็กที่ยากจนงบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น6ล้านกว่าบาท
เขามีความตั้งใจเขายังขาดเงินก็ต้องหยิบยื่นในเรื่องของกำลังทรัพย์กำลังใจอย่างเดียวมันไม่เพียงพอสลามอะลัยกุมเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมคิดว่าที่บ้านซิกดิกแห่งนี้นะครับที่เชียงรายเนี่ยนะครับก็เป็นสถานที่หนึ่งนะครับซึ่งสร้างมาจำนวน10 กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่จุดประกายนะครับให้กับ เยาวชนที่ไม่ได้มีศาสนาเลยก็คือน้องๆนะครับชนเผ่าได้มีการเรียนรู้ทั้งในเรื่องของศาสนาแล้วก็ในเรื่องของสายสามัญด้วย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ทางเรานั้นได้ให้การดูแลเด็กชนเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆอาทิม้ง มูเซอร์ลีซออาคายาวและอื่นๆนะครับซึ่งขณะนี้มีจำนวนที่ทางบ้านอัสซิดิกได้ดูแลนั้นถึง70คนด้วยกันนักเรียนส่วนใหญ่ก็คือจะเรียนอยู่ในพื้นที่ซึ่งวัตถุประสงค์ของเราที่ดูแลเด็กชนเผ่าเหล่านี้นะครับ ก็คือเพื่อให้เขานั้นได้เติบโตไปให้ไปเป็นดาอีเพื่อไป เผยแพร่อิสลามสู่กลุ่มชาติพันธุ์ของพวกเขานะครับ ซึ่งการเผยแพร่อิสลามถ้าหากว่าถ้าพวกเราขึ้นไป เราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดภาษาของชนเผ่าได้นะครับ ซึ่งเด็กๆต่างๆเราเนี่ยมีทั้งเด็กทั้งกำพร้า เป็นเด็กที่ยากจน เป็นเด็กที่ขัดสน การที่เราได้ดูแลเราให้การศึกษา เราให้อาหารการกินสิ่งต่างๆ ที่เป็นสิ่งที่จำเป็นจนกระทั่งข่าวตัวนี้มันไปรู้ถึง ชนเผ่าที่อยู่บนที่สูง เขาได้นำ ลูกของเขาเนี่ยมาให้เราในการดูแลโดยที่ไม่มีข้อแม้ใดทั้งสิ้น ซึ่งเราก็แน่นอนอยู่ครับว่าเมื่อเด็กมาอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็ต้องบอกว่าเด็กทุกคนจะต้องรับอิสลามนะครับ ซึ่งทาง ผู้ปกครองเขาก็ยินดีที่จะ ให้มาอยู่ที่นี่เพราะ ที่นี่ให้โอกาสที่นี่ให้การศึกษาทั้งด้านสามัญแล้วก็ศาสนานะครับ เพราะฉะนั้นเด็กทั้งหมดเนี่ยจะอยู่กับเราตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็บางช่วงบางจังหวะเราก็อาจจะนำพาเด็กของเรานั้นไปกลับไปเยี่ยมเยียนนะครับภูมิลำเนาของเขา นะครับ เพื่อให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปพบ พ่อแม่พี่น้องนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ถือเป็นการเชิญชวนเป็นการเชื้อเชิญว่าเด็กเราต่างเราเนี่ยเมื่อมาอยู่กับเราแล้วกลับไปแล้วเนี่ยเขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ในสภาพที่ ชัดเจนนะครับผม
จากการที่ได้ทำหน้าที่เป็นประธานนะครับในพิธีนะครับในงานต่างๆเนี่ยในแต่ละที่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับก็มีความแตกต่างในเรื่องของพฤติกรรมของคนนะครับภาคใต้ก็เป็นแบบหนึ่งภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานแต่ละที่ก็จะมีอัตลักษณ์ของตัวเองแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือว่าเขายังขาดเงินในการที่จะบ่มเพาะนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของศาสนาให้กับเยาวชนในท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนะครับเราเห็นว่าเขาอยู่กันอย่างสุขสบายแต่จริงๆแล้วผู้ที่ทำหน้าที่เป็นครูสอนศาสนานั้นยังขาดเงินนะครับในการช่วยเหลือเขาให้มีประสิทธิภาพให้ครอบครัวของผู้สอนศาสนานั้นนะครับได้มีกำลังที่อยากจะสอนหนังสือสอนศาสนาก็ดีสอนในเรื่องสายสามัญให้ดีกับ ผู้ที่นะครับยังยากไร้อยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสามารถที่จะเป็นมือบนให้ได้นะครับผมว่าก็อยากจะเชิญชวนนะครับนอกจากในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของศาสนาแล้ววันนี้ในเรื่องของสายสามัญการส่งเสริมอาชีพให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่เพื่อให้อย่างน้อยก็ติดในเรื่องของศาสนาแล้วก็มีอาชีพในการดำรงชีวิตต่อไปในอนาคต
ในวันนี้นะครับเป็นวันที่มูลนิธิเปิดอาคารเรียนรู้อิสลามอเนกประสงค์นะครับแล้วก็จุดประสงค์หลักตรงนี้ก็คือว่าเพื่อที่จะหารายได้มาใช้หนี้สินในการก่อสร้างซึ่งขณะนี้งบประมาณในการก่อสร้างของเรานั้นทั้งสิ้นประมาณ6ล้านกว่าบาทนะครับขณะนี้เรามีหนี้สินอยู่จำนวนประมาณ1ล้านกว่าๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จึงขอโอกาสให้กับท่านพี่น้องมุสลิมทั้งประเทศนะครับได้ให้การอนุเคราะห์ได้ให้การช่วยเหลือปลดเปลื้องหนี้สินนะครับ
ก็พยายามที่จะเดินทางไปให้กำลังใจกับผู้ที่จัดงานในหลายๆงานนะครับเพื่อที่จะให้เขามีกำลังใจในการที่จะดูแลแต่กำลังใจอย่างเดียวมันไม่เพียงพอนะครับมันก็ต้องหยิบยื่นในเรื่องของกำลังทรัพย์เพื่อที่จะให้เขาบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพเราจะช่วยอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นในการช่วยเหลือเวลาที่ไปงานเนี่ยก็จะช่วยเท่าที่เราสามารถจะช่วยได้นะครับแต่จริงๆแล้วการใช้ชีวิตของเขานั้นมันต้องใช้ทุนทรัพย์นะจำนวนมากยิ่งขึ้นถ้าเราสามารถที่จะนะครับปรับเปลี่ยนหรือสร้างนะครับอาชีพให้กับเขาได้นะครับในอนาคตเนี่ยเขาก็สามารถที่จะพึ่งตนเองได้ ก็จะเห็นได้ว่าเด็กๆหลายคนนะครับเมื่อโตใหญ่แล้วก็ไปทำหน้าที่เป็นอิหมัมในมัสยิดต่างๆในภาคเหนือหลายๆท่านด้วยเราก็จะเห็นว่าการที่เขาได้เรียนรู้เรื่องของศาสนาอิสลามนั้นนำไปสู่การสร้างจริยธรรมและคุณธรรมในส่วนตัวของเขาเองในขณะเดียวกันเขามีความรู้ด้านศาสนาเขาก็ไปเผยแผ่ในเรื่องของศาสนาให้กับคนอื่นด้วยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของ บ้านซิกดีกที่เขาได้ดำเนินการมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ในฐานะที่ผมมาเป็นประธานในพิธีนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องมุสลิมเราที่ยังมีจิตศรัทธาแบ่งปันในส่วนหนึ่งนะครับมาช่วยกันจัดการในเรื่องของการชำระหนี้สินนะครับในการก่อสร้างอาคารเรียนนะครับแห่งนี้เพราะว่าถือว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเราขาดซึ่งในเรื่องของอาคารเรียนรู้นะครับการที่จะสอนศาสนาอย่างที่เต็มที่ให้มีประสิทธิภาพนั้นก็จะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังของผู้ที่บริหารจัดการครับ
ต้องขอขอบคุณ พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้มาเยี่ยมเยียนได้มาชม ความเป็นอยู่นะครับเราอาจจะเห็นว่าอาคารหลังนี้เป็นอาคารที่ใหม่ดู หรูหราแต่ว่าทั้งนี้จุดประสงค์ของเราก็คือเพื่อใช้ในการเป้าหมายเรื่องของการเผยแพร่อิสลามนะครับและก็ต้องขอขอบคุณ เหล่าบรรดา ผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับในเรื่องของร้านค้านะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นๆทั้งจากเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดข้างเคียงซึ่งอยู่ในภูมิลำเนาล้านนาภาคเหนือนะครับก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้เพิ่มพูนริสกีกิจการงานสมประสงค์แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแด่ทุกท่านและ ครอบครัววะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยเป็นประจำนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล10แห่งนี้ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงสื่อมวลชนถือว่ามีความสำคัญกับสังคมมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากผู้แทนสมาคมสื่อมวลชนภาคใต้ครับที่จะร่วมพูดคุยกับเรานะครับถึงภารกิจการงานนะทางในโซนจังหวัดภาคใต้ว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างที่จะสนับสนุนหรือส่งเสริมสังคมตอนนี้นะครับผมอยู่กับผู้แทนสมาคมสื่อมวลชนภาคใต้นะครับคุณวุฒิหมัดอาดัมอยู่ในระบบซูมกับผมแล้วนะครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ครับ ครับผมฮะขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการวันนี้เราจะมาพูดคุยกันสักนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับในเรื่องของสื่อมวลชนนั่นเองอยากให้ท่านพูดถึงก่อนนะครับว่าที่มาของ สมาคมสื่อมวลชนภาคใต้เนี่ยนะครับมีที่มายังไงบ้างครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทางอาจารย์สมานงามขนงนะครับและก็วิทยุโทรทัศน์ของรัฐสภานะครับที่ให้โอกาสกับสมาคมสื่อมวลชนภาคใต้2558นะครับซึ่งเป็นสื่อมวลชนท้องถิ่น
ครับ
ผมวุฒิปัตอาดัมนะครับได้รับมอบภารกิจจากท่านนายกสมาคมคือคุณอนันต์จันทรัตน์และก็กรรมการบริหารสมาคมนะครับกับคำถามนะครับในภารกิจของสมาคมที่มาของสมาคมนะครับ
อืม อืม
ของสื่อมวลชนภาคใต้258นะครับก็เป็นการรวมตัวนะครับเป็นการรวมตัว
อืม
ของบรรดาสื่อเล็กๆสื่อท้องถิ่นสื่อภูมิภาคอย่างพวกเรานะครับเป็นการรวมตัวกันเพื่อที่จะได้ปรึกษาหารือกันนะครับในเรื่องของ
ครับ อืม
วิถีชีวิตการทำมาหากินในเรื่องของ วิชาชีพของสื่อมวลชนเล็กๆนะครับซึ่งไม่ใช่เป็นสื่อมวลชนหลักนะครับที่ผ่านมาเมื่อปี
ครับ อืม
2558 นะครับที่ใช้ชื่อว่าสมาคมสื่อมวลชนภาคใต้
อือฮึ
2558 เมื่อปี
อ๋อครับ
2558 นะครับก็เป็นการรวมตัวกันได้ปรึกษาหารือกันในวิชาชีพของการทำข่าวเป็นสื่อมวลชนทุกแขนงนะเป็นสื่อมวลชนท้องถิ่นทุกแขนงเลยไม่ว่าจะเป็นสื่อ
อืม ครับ ครับ
สิ่งพิมพ์สื่อวิทยุนะครับสื่อวิทยุนะครับและก็จะเป็นสื่อโทรทัศน์ด้วยนะครับเป็นสื่อท้องถิ่นที่เรามาปรึกษาหรือเรื่องของ
วิทยุ อืม ครับ
ในวิชาชีพการนำเสนอ บอกเล่าเรื่องราวจากพี่น้องนะครับของคนท้องถิ่นจริงๆเนี่ยนะครับให้ได้รับความสนใจ
อืม อืม
ในภาคประชาชนภาคมหาชนในระดับท้องถิ่นเล็กๆครับ
ครับ อืมครับผมฮะก็น่าสนใจนะฮะคราวนี้เอาละครับเมื่อเราพูดถึงภาคใต้เนี่ยนะครับมันครอบคลุม มากมายหลายจังหวัดทีนี้ในส่วนของสื่อมวลชนนะที่เราตั้งขึ้นมานะครับในสื่อมวลชนภาคใต้2558เนี่ยเราครอบคลุมมากน้อยขนาดไหนกี่จังหวัดครับ
14 จังหวัดภาคใต้นะครับ 14 จังหวัดภาคใต้เป็นหลักเลยครับ
โอ้ครับผม
ตั้งแต่ชุมพรโน่นเลยครับยันไปถึงนราธิวาสนะครับนั่นคือเป็นหลักแต่ช่วงหลังที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นประจวบหรือว่า
อืม อืม ครับ
กรุงเทพหรือว่าในส่วนของภาคอื่นก็มีบ้างนะครับก็มีบ้างที่ อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับกับการเป็นสมาชิกกับการเป็นสมาชิกครอบครัวของสมาคมสื่อมวลชนภาคใต้258ด้วยครับ
อืมครับผมในภารกิจการรวมตัวกันของสื่อมวลชนน่าสนใจนะที่ท่านพูดบอกว่าเป็นสื่อท้องถิ่นนะในระดับอาจจะเป็นสื่อทั่วไปไม่ใหญ่นักนะครับแต่ว่าจะมีการรวมตัวกันเป้าหมายเพื่อสังคมเนี่ยนี้ภารกิจหลักของสมาคมเป็นไงครับที่ผ่านมาเป็นไงครับ
ภารกิจของที่สมาคมนะครับก็จะเป็น
ครับ
center นะครับเป็น center และก็ได้มีการปรึกษาหารือกันนะครับว่าในภารกิจของการทำข่าวนะครับการทำข่าว
อืม อืม
การทำข่าวให้เป็นที่สอดรับกับจิตวิญญาณนะครับของการเป็นผู้สื่อมวลชนนะครับเพื่อที่จะได้ทำข่าวประชาสัมพันธ์หรือว่าจะเป็นการทำความจริงให้ปรากฏในเรื่องเล็กๆเราคนเล็กๆจะทำกันอย่างไรนะครับ
อืม อืมอืม ครับ
ในเมื่อ เราเป็นสื่อเล็กๆคนเล็กๆด้วยเนี่ยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับที่จะต้องรวมตัวกันที่จะ ส่งต่อข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์นะครับหรือจะเป็นสื่อวิทยุนะครับหรือจะเป็นสื่อโทรทัศน์และโดยเฉพาะณขณะนี้นะครับซึ่ง
ครับ อืม ครับ
เป็นยุคที่ผมพวกเรานะครับก็ กับยุคดิจิทัลออนไลน์นะครับสื่อออนไลน์ยุคดิจิทัลเข้ามานี่นะครับก็ ทำให้พวกเรามีโอกาสมากทีเดียวนะครับคุณสมานครับอาจารย์สมานครับ
ครับ
เป็นโอกาสของสื่อเล็กๆที่จะได้นำเสนอเรื่องราวเล็กๆเนี่ยนะครับให้มันเกิดเป็นที่สนใจให้เกิด Impact ให้ได้รับความสนใจในส่วนของสื่อหลักนะครับหรือว่าจะเป็นส่วนงานที่รับผิดชอบในเรื่องนั้นๆอย่างเช่นในเรื่องของน้ำท่วมอย่างนี้นะครับ
อืม
อย่างน้ำท่วมภาคใต้นะครับหรือว่าน้ำท่วมหาดใหญ่พวกเราอยู่กับพื้นที่จริงๆนะครับอยู่กับพื้นที่จริงๆถ้าเราเป็นเมื่ออย่างเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
กับการที่จะนำเสนอให้เป็นที่ สนใจอย่างมากมายเนี่ยก็คงจะยากแต่เครื่องมือสื่อสารดิจิทัลในทุกวันนี้เราใช้หลักการรวมตัวและก็เราจะแชร์กันและกันแชร์ข้อมูลแชร์ภาพแชร์ข่าวนะครับก็จะเกิดภาวะ
ครับ อืม
Impact ทำให้ ในส่วนที่รับผิดชอบก็รับทราบถึงข้อเท็จจริงหรือว่าในส่วนของแม้แต่สื่อส่วนกลางก็หรือว่าจะเป็นสื่อหลักก็ตามแต่นะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันนะครับ
อืม
ในวิชาชีพเดียวกันครับคุณสมานครับ
ครับผมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองอย่างที่ท่านได้พูดถึงสถานการณ์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งณปัจจุบันที่เราคุยกันเนี่ยนะครับหรืออาจจะย้อนหลังไปนิดหน่อยเนี่ยสถานการณ์ทางภาคใต้ก็น้ำท่วมอยู่ตอนนี้ เราได้มีโอกาสเข้าไปฮะเราได้มีโอกาสเข้าไปเพื่อที่จะเป็นตัวกลางในการที่จะสื่อประชาสัมพันธ์นะฮะให้มีการระมัดระวังหรือแม้แต่การระดมทุนการช่วยเหลือเราได้มีโอกาสตรงนั้นไหมครับ
น้ำท่วมครับ กับการระดมทุนนะครับอันนี้เราจะไปสนับสนุนคือเราจะไม่ทำเป็นตัวหลักนะครับในตรงนี้จะเข้าไป
อืม อืม
ดูองค์กรต่างๆที่เขาทำภารกิจทางด้านนี้อยู่แล้วระดมทุนในการช่วยเหลือนะครับจากผู้มีจิตศรัทธานะครับเราก็จะไปอาสาทำตัวเป็น
ครับ
สื่อมวลชนที่จะประสานประชาสัมพันธ์เรื่องราวกิจกรรมขององค์กรเหล่านั้นประชาสังคมเหล่านั้นนะครับที่เขาอาสาตัวขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
เพื่อที่จะรับบริจาคและก็ไปช่วยเหลือพี่น้องให้ถึงที่เราจะทำงานในฐานะสื่อมวลชนเป็นหลักครับ
อืมครับผมถือว่าเป็นตัวกลางที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่จะเป็นกิจกรรมสนับสนุนสังคมที่เรามองเห็นและสัมผัสได้ในปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับอันนี้การรวมตัวของสื่อมวลชนภาคใต้2558เนี่ยเรามีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดไหมครับว่าเอ๊ะคุณต้องเป็นสื่อประเภทนี้อย่างนี้นะถึงจะมาเป็นสมาชิกเราได้
ครับ
เรามีเงื่อนไขอะไรยังไงไหมครับ
ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากนะครับขอมีวิชาชีพมีจิตอาสาที่จะทำหน้าที่ของสื่อมวลชนนะครับ
อืม อืม อืม
ที่จะทำหน้าที่สื่อมวลชน ไม่ว่าจะเป็นที่เป็นอาชีพอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกี่ยวกับ
ครับ
สื่อสิ่งพิมพ์
อืม
หรือว่าจะเป็นสื่อวิทยุหรือจะเป็นโทรทัศน์นะครับหรือแม้แต่ทุกวันนี้นะครับที่ทุกคนสามารถเป็นสื่อได้นี่นะครับที่จะเป็นสื่อได้ทุกคนที่มีสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือตัวเดียวเนี่ยครับก็
ครับ อืม
ยินดีที่จะรับเป็นสมาชิกของสมาคมนะครับและก็ทางสมาคมพร้อมที่จะให้คำแนะนำปรึกษาในการเป็นสื่อมวลชนมืออาชีพ
อืม อ๋อครับ
อาชีพสื่อมวลชนที่รับผิดชอบในการส่งข่าวสารต่อสังคมเป็นข่าวสารที่ถูกต้องจะมีการจัดการอย่างไร
อืม
ให้
อืม
เป็นข่าวที่ถูกต้อง
ครับ
จะมีการจัดการอย่างไรให้ข่าวเนี่ยน่าสนใจกับแพลตฟอร์มดิจิทัลออนไลน์ในทุกวันนี้ครับนี่คือในส่วนของสมาคมที่เราดำเนินการอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับผมฮะตรงนี้น่าสนใจตรงที่ท่านได้พูดถึงว่า เราจะทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้เป็นสื่อมืออาชีพนะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้พูดง่ายๆว่าสื่อมวลชนเนี่ยใครก็เป็นได้อย่างที่ท่านได้พูดถึงแต่นี่การควบคุมนะ จะมาการควบคุมในการนำเสนออันเนี้ยเป็นหัวใจนะฮะของสื่อมวลชนเพราะฉะนั้น มองว่าสื่อมวลชนเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคใต้เนี่ยจะเป็นตัวกำลังหลักสำคัญไหมครับในการที่จะช่วยแก้ปัญหาสังคมในทุกวันนี้
ครับเราสำนึกอย่างนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าสมาชิกทุกคนนะครับเราจะ
อืม
กระตุ้นแล้วก็จะเตือนไปแม้ว่าเราจะเป็นคนตัวเล็กๆและก็สื่อเล็กๆก็ตามแต่นะครับแต่เครื่องมือมันอำนวยความสะดวกมากๆเลยในขณะนี้กับ
ครับ อืม อืม
เราคิดในการเรื่องใหญ่ๆเนี่ยเราสื่อจากสื่อเล็กๆนี่แหละนะครับเรากระตุกกระตุ้นกันไปและก็ให้เรามีความเชื่อว่า
ครับ
เรามีความสำนึกว่า ปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะต้องชาร์จและพร้อมที่จะ ทำงานในเชิงรุกนะครับนำเสนอ
อืม
และก็แชร์ข้อมูลกันต่อไปนะครับไม่ใช่จู่ๆก็ แชร์เลยแชร์เลยไม่มีอย่างนี้นะครับและก็เราจะปรึกษาหารือกันและโดยเฉพาะ
อืม
กับการที่มีคลื่นลูกใหม่ขึ้นมานะครับสื่อชุมชนสื่อบ้านๆที่เขามีจิตอาสานะครับที่เขาจิตอาสาที่
อืม ครับ
ต้องการจะนำเสนอสื่อจากบ้านของเขาชุมชนของเขานะครับเราก็เข้าไปให้คำแนะนำและก็เชิญชวนให้เขาเข้ามาเป็นสมาชิกของสื่อมวลชนภาคใต้258เพื่อที่จะเราได้ให้คำแนะนำปรึกษาทางด้านการเป็นสื่อมืออาชีพได้อย่างไรครับ
อืม ครับผมฮะอย่างที่ท่านได้พูดถึงเมื่อนับเวลา 2558 มาจนถึงปัจจุบันก็ประมาณสัก 7 ปีนะครับเพราะนั้นก็คงเดินหน้ามาเรื่อยๆเริ่มเติบโตวางแผนในอนาคตไหมครับว่าเอ๊ะต่อไปเราควรจะมีระบบการจัดการในกระบวนการของสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคใต้อย่างไรฮะ
ครับขอบคุณมากครับในประเด็นนี้ได้มีการพูดคุยกันนะครับโดยนายกอนันต์จันทรัตน์นะครับและก็กรรมการบริหารสมาคมเราก็ได้วางแผนอนาคตและก็หน้าปัจจุบันด้วยนะครับอนาคตก็คือเราทำงานเพื่อสังคมนะครับทำงานในภาคสังคมหน้าที่สื่อมวลชนพวกเราไม่มีเงินเด้าเงินเดือนกันจิตอาสางานนี้คืองานจิตอาสานะครับพองานจิตอาสาปั๊บเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานจิตอาสาทำงานเพื่อสังคมในหน้าที่สื่อมวลชนและก็ปากท้องของตัวเองและครอบครัวต้องไปให้ได้ด้วยนะครับและก็สังคมเราได้ขับเคลื่อนสังคมด้วย
อืม ครับ อืม อืม อืม
กับ ในอนาคตหรือณปัจจุบันเนี่ยนะครับเราให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนผ่านของสื่อนะครับโดยเฉพาะสื่อดิจิทัลสื่อออนไลน์นะครับ
อืม ครับ
ก็ได้ เตรียมการที่จะ ปลุกปั้นในส่วนของสื่อชุมชนนะครับสื่อชุมชนสื่อท้องถิ่นสื่อชุมชนเลยสื่อบ้านๆเลยนะครับที่เขามีจิตอาสาเอาตัวหนึ่งเดียวเขามีจิตอาสาก่อนอาสาที่จะเป็นสื่อมวลชนนะครับ
อืม ครับ อือฮึ ครับ
เราก็เปิดที่เราจะเข้าไปชาร์จโดยการประสานงานจาก
ครับโอ้ครับ
สื่อชุมชนหรือว่าสื่อท้องถิ่นจังหวัดนั้นๆนะครับที่จะ
อืม
เริ่มกันในโครงการ50 100นะครับแล้วก็เราจะให้ความรู้ความเข้าใจในการเป็นสื่อมืออาชีพ
อืม ครับ
ในเรื่องของ สื่อดิจิทัลสื่อออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มซึ่งมีบุคลิกก็จะต่างกันไม่ว่าจะเป็นสื่อ YouTube สื่อ
อืม ครับ
Facebook สื่อ LINE อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันมีบุคลิกต่างกันนี่เราจะให้ความรู้ความเข้าใจโดยก็มีการประสานกับในส่วนของทางสถาบันการศึกษา
ครับ อืม ครับ
นะครับในพื้นที่ด้วยนะครับในทางวิชาการอาจจะเป็นสถาบันทางวิชาการระดับอุดมศึกษาในพื้นที่ก็เราจะทำงานร่วมกัน
อืม ครับ อืม
ในปัจจุบันและอนาคตครับเพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมครับ
ครับผม ครับผมฮะก็จะเดินหน้าร่วมกันต่อไปนั่นเองนะเพื่อความก้าวหน้าแล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมเอาละครับในช่วงนี้อยากให้ในส่วนงานของคุณวุฒิเองเนี่ยนะครับที่ทำสื่อตอนนี้อาจจะมีไลฟ์สดหรืออะไรยังไงก็ตามเหอะเกิดถ้าพี่น้องประชาชนคนชมรายการอยากจะติดตามมีทุกวันไหนยังไงฮะเชิญฮะ
ครับในส่วนของสื่อไลฟ์ในขณะนี้โดยสมาคมสื่อมวลชนภาคใต้258นะครับภายใต้ แบรนด์ของหนังสือพิมพ์มติไทยนะครับที่
อืม
Facebook หนังสือพิมพ์มติไทยเข้าไปนะครับเราจะมีการไลฟ์สดกัน
อืม
สัปดาห์ละ4วันนะครับคือวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันอังคารวันพฤหัสนะครับเวลา
อืม
บ่ายโมงครึ่ง นะครับจนถึงบ่าย
ครับ
สามโมงครึ่ง 2ชั่วโมงนะครับ
อืม
ครั้งละคลิปละ2ชั่วโมงนั่นคือในส่วนของสมาคมสื่อมวลชนภาคใต้
อ๋อครับ อืม
2558นะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของที่พวกเราเป็นผมเป็นผู้ร่วมผลิตรายการอิสระนะครับในภาคพลเมืองของสถานีโทรทัศน์ไทย
อืม
PBS นะครับ
โอ้ครับ
ครับรายการที่นี่บ้านเราครับรายการที่นี่บ้านเราซึ่งไทย PBS ให้โอกาสกับ คนตัวเล็กๆสื่อเล็กๆนะครับได้ทำงานร่วมกันด้วยรายการที่นี่บ้านเราก็จะ
อืม
บอกเล่าเรื่องราวนะครับของดีชุมชนของดีท้องถิ่นนะครับ
อืม
ไปยังสื่อสาธารณะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ฝากขอบคุณนะครับโทรทัศน์รัฐสภาที่จะใช้บริการในส่วนของสื่อท้องถิ่นสื่อเล็กๆสื่อชุมชนสมาคมสื่อท้องถิ่นในนามของสมาคมสื่อมวลชนภาคใต้258ด้วยความยินดีครับ
ครับ ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมฮะเราได้ข้อมูลนะฮะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับจากการเคลื่อนไหวหรือว่าจากการทำงานของคณะสื่อมวลชนภาคใต้2558วันนี้ทางรายการนะฮะต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณวุฒิหมัดอาดัมผู้แทนสมาคมสื่อมวลชนภาคใต้เป็นอย่างสูงนะครับสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ การรวมตัวของผู้ที่มีอาชีพสื่อนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสนอเรื่องราวที่ถูกต้องการช่วยเหลือสังคมนี่ก็จะเป็นประโยชน์อีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันนี่คือรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 9:00 น.และวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 นะครับขอให้ทุกท่านนั้นมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์และมีความสุขนะครับตลอดปีที่ผ่านมาและปีใหม่ที่เราจะก้าวเข้าไปพบนะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ทุกวันนี้เรามักจะหลงลืมกันเรื่องสุขภาพและเวลาว่างของเรา ช่วงเวลาว่างที่เรามีอยู่มากกว่าผู้อื่นเรากลับทำสิ่งที่ไร้สาระหมดเวลาไปกับการละเล่น ซึ่งเราไม่สามารถเรียกเวลาเหล่านั้นกลับคืนมาได้ ในวัยที่เราเป็นหนุ่มสาวใช้ร่างกายซึ่งการกระทำของเราโดยไม่ได้คิดเลยว่าร่างกายของเรานั้นจะต้องแก่ชราลงไปเราควรที่จะต้องคิดถึงการทำประโยชน์ให้กับศาสนาและสังคมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าสองความโปรดปรานเนียมะซึ่งผู้คนส่วนใหญ่มักเพิกเฉยหลงลืมได้แก่สุขภาพร่างกายและเวลาว่าง บันทึกโดยบุคอรี